ตั้มส่งให้พี่ในส่งในนี่เลยก็ได้นะเขาเรียกอะไรนะ
พี่เจษพี่เจษส่งดิพี่เจษ
ส่งมาเร็ว
พี่เจษ
ส่งมาหกศูนย์เก้าเก้า มาดิมาดิมาดิเอาเปล่ามาดิ มาเลย
เอาดิมาดิมา
ไปดิไปดิ
กบงั้นเลยกบกบ
เรียกดิเรียกพี่ว่าในหลุยบอกเอาแล้วครับเนี่ยมาเลย
ให้โดนรีตัวก็ก็โดนรีตัวครับ มันมัน
อะไรบอกตอนไหน
มัน
เล่นแล้วไอ้หลุยบอกเอาแล้ว
ไอ้
กระจอกไอ้เหี้ยมึงฟังกูนะกระจอกได้ยินว่ากระจอก
เฮ้ยไอ้ไอ้คู่นั้นมึง
กระจอก
อย่าซนดิไอ้เหี้ยมึงพูดกันไม่รู้เรื่องเหรอ
ครับเขามาไล่ด่าผมครับ
ไม่ไม่มันเดินมาเล่าผมบอกว่าเอาไหม
มึงไปยืนนู่นเลยมึงไปยืนนู่นเลยมึงไปยืนนู่นเลยมึงเลิก
ครับ
มึงเลิกฟ้องดิไอ้เหี้ยทั้งคู่เลย ไอ้เหี้ยโตซะเปล่าไอ้สัตว์
ใครโดนล่ามอ่ะ
มันเดินมาเล้าแล้วพี่ก็เลยเดินไล่ด่ามันเลย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
ใครครับเนี่ย
ผมผมจอนครับ
หน้ามันนี่ไหนหน้าหน้ามันนี่
สสรุปรูปได้ยังอ่ะ ได้ยัง เข้าดิดค้างไว้
ผมส่งให้อะ
ส่งมาในข้อความพี่ดีหกศูนย์เก้าเก้า ขอรูปเต็มหกศูนย์เก้าเก้าส่งมาเลย
ครับ
อันนี้ไปไหนปะพี่ พี่ตั้ม
อยู่สภาแล้วพี่ก็รอรูปอยู่อะสสรุปมีใช่ไหม
ไม่พี่เจษอะพี่เจษอะ
มีไหมกูจะได้รู้เรื่องเนี่ย
ไม่รู้ไปไหนเนี่ยมันมันเป็นเจ้าของรูปเว้ย
ไอ้เหี้ย มีเมฆมีไหม
ให้พี่ผมส่งให้
หกศูนย์เก้าเก้าส่งมาเลย ขอแบบ full screen อะ full screen มันเหม่อเลยวะเมื่อกี้มันอยู่ๆมันเหม่อเฉยคืออะไรวะ
รูปนี้ได้ปะ
รูปอะไรก็ได้ที่มันเต็มอะ เออรูปเต็มมึงก็มีนี่ไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะขอคิดเรื่องเวลาแบบเอ่อห้าทุ่ม เท่ากับว่าถ้าสามชั่วโมงหลังก็คือพรุ่งนี้พรุ่งนี้มึงคิดว่าประมาณเท่าไหร่ประมาณอะลองกะแบบโง่ๆมาก็ได้ ให้ฟังหน่อย
แข่งตีไปเลยพี่ประมาณชั่วโมงนึง
ไม่ก็หลังถ้าบอกว่าหลังรีคือได้เลยพี่ถ้าบอกว่าหลังรีคือได้เลย
มันไม่เล่นหรอก มึงต้องคิดทันดิมันไม่เล่นหรอก
สองทุ่มสองทุ่ม
หลักฐานมันใช้ได้เท่าไหร่ล่ะมันถ้ามันใช้ได้ถึงพรุ่งนี้ก็ค่อยพรุ่งนี้ค่อย
ก็เล่นสองทุ่มเลยพี่
ค่อยเอาพรุ่งนี้หลัง
ก็ได้
เล่นสองทุ่มเลยเล่นสองทุ่มเลยพี่ตั้มเพราะว่าถ้ามันเพราะถ้ามันสามชั่วโมงตอนนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นสองทุ่มพรุ่งนี้ใช่ไหมพี่ก็สองทุ่มผมก็ตีได้
สอง อ่าใช่ โอเคตามนั้น
รับครูดาวไม่ต้องรับครูดาว
อ้าวไอ้ภูมิมันโดน
มันก็ทันพี่ห้าไฟมันจะสองชั่วโมงเลยเหรอนอกจาก
เอ๊ะมัน มันแทงไอ้ภูมิเลยเหรอวะ
ไฟถ้ามันดึงไฟก็ ถ้ามันดึงไฟเราก็ไปเล่นต่อหลังหลังรีได้ไงพี่ เล่นยังไงไง
ไม่แต่กูมีวิธีพูดเพราะว่าไอ้หรือมันอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวกูจะกูจะไปพูดเราพี่มันบ้างมันนึงวันนี้กูเองกูมีคำพูดอยู่
นั่นแหละ
เคลียร์ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
โง่สุดเราก็แค่ไม่มาบ้างอ่ะเห็นเพราะว่าถ้ามันจะทำหน้าเกลียดตอนผมไปแข่งก็เราไม่มาบ้างอ่ะกี่เอ็มมาเดี๋ยวผมจ่ายให้ก็ได้หรอก
ผมผมขอผมขอผมขอไปคุยไปคุยรี่ก่อนนะ มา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  อ่าโค้ดโค้ดเชิญหน้าน้ำพุเลยครับโค้ดไดมอนด์เฮดเชิญครับมา
กูมีกูมีวิธีพูดกูมีวิธีพูด
กลับแม่งไปเลย
โดนส้นตีนรีบตามมา
<coughs> พี่พี่วัน
อุ้ยอ้าวโทษทีโทษทีโทษที
เบอร์อะไรครับพี่
เบอร์สี่แปดตัวสี่แปด โอ้ยสัตว์ไม่รูปมันเล็กจังวะ
เดี๋ยวผมส่งให้ใหม่แป๊บนึงครับ
โอ้ยเหี้ยรูปแม่งแบบโคตรเล็กอะมึงเอารูปใหม่มาดิ
ส่งในห้องหลักฐานได้ไหมครับ
เฮ้ยต้องต้องส่งหาพี่ข้างในส่งหาพี่
มันมันมัน มันเล็กอะครับผมไม่รู้มันต้องทำไงให้ใหญ่
เอ่อสักครู่
เปิดลิงก์ แล้วก็ที่รูปภาพ อ๋อน่าจะเห็นแล้วครับพี่พี่ลองดูรูปใหม่ครับแล้วกดเปิดน่าจะได้แล้วครับ บอกบอกไม่อยากเล่นแต่ว่าทำแบบนี้ผมว่าต้องต้องนี่แล้วนะครับ
อ่าโอเคผมเห็นแล้วผมเห็น
ครับตามนั้นเลยครับพี่ มาสภาเลย
อ่ะโค้ดอ่าเขาส่งรูปที่มีคนใส่ชุดดำไปแทงเขาใส่สูทดำ โค้ดไปแทงเขา เราว่าว่าไงบ้างเอ่ย
คิดว่า
สี่ทุ่มสี่นาทีครับ
เอาหลักฐานชัดแล้วใช่ไหมครับพี่
อืม ก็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 ชัดนะ เราเราเราจะเอาหลักฐานด้วยไหมเดี๋ยวพี่แคปให้
โอเคครับ ขอขอดูก็ได้ครับพี่ เบอร์เก้าสามตัวครับแล้วก็ศูนย์ ผมต้องดูก่อนว่าใช่พวกผมหรือเปล่า จะไปกล้ายุ่งกับพี่ตั้มขอดู
เนี่ยพี่ว่าดูความพูดคนไม่อยากตีอะครับ
ใช่เบอร์นี้ไหม
อ่าใช่ครับพี่ปัญหา มีมีมีโลโก้ไหมครับพี่สุดดำมันหลายแกงนะครับพี่
สภาคุมตรงนี้แป๊บนึงนะ
หรือจะไม่ยอมรับใช่ไหม
บัส
มีมีอีกรูปครับเผื่อตัดสินใจง่ายขึ้นครับพี่อ้วน
อ่าไหนไหนส่ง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 ทิ้งมาเลย
อีกรูปง่ายเลยครับบังอะไรน่าจะของมันเลยครับ บังของมันเลยครับ พี่ดูตรงไอ้ตรงปกซ้ายปกขวาครับ มันเล้าเรื่อยๆนะครับพี่เอาจริงๆแล้วอะแต่ว่ามันแค่กวน
แล้วนี่มึงไปแทงกันที่ไหนวะ
ในน้ำครับ
แล้วทำไมถึงไปแทงกันในน้ำอ่ะ
ก็ มันเนี่ยครับด่าขับรถด่าผมก็ไล่ตาม
เออเออ
ใช่ครับ
แล้วเราแทงเขาสลบบ้างไหม
ก็ซัดกันมาแล้วครับ
ไม่เราแทงเขาสลบบ้างไหม
แทงเราแทงเขาสลบบ้างไหมก็แทงคู่อะครับ ตีกันแล้วอะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ครับ
โอเคโอเคไปไปรอรอนั่นพูดเลยเดี๋ยว
โอเคครับ แชท อยากสนุกก็เลิก spoil เหอะ น่าเบื่อคุณลูกแบนลิสแบนแบนได้เลยนะพวก spoil อะแบนแบนไปเลย เฮ้ยพี่อาร์ต แชทบอกทีว่าพี่อาร์ตควรถึงมือพี่อาร์ตไหม
ตั้ม
อืม
มันไม่ยอมรับเหรอ
อืม
มันไม่ยอมรับก็งั้นก็ไม่ใช่มันก็ได้งั้นแจ้งไอ้นี่เลยเลื้อนมาแทงมั่ว
โอเคขอขอขออนุญาตหน่อยนะ พ่อหนุ่มคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ อ๋อบีโอเคโอเค
ครับพี่พี่วัน
พี่ว่าครับถ้าเกิดไอตัวนั้นไม่ยอมรับมันหลุยบอกว่าไม่ชัดเจนงั้นแจ้งแจ้งเลือนไปเลยก็ได้ได้ได้ไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมถามในวอลให้นะครับ สักครู่นะครับพี่ตั้มใจเย็นครับใจเย็น่
นั่นแน
ฮัลโหลเพื่อน
นั่นแน่ รับรับเรียกหรือบอกรับเรียก
อ่าอ่าโอเคอ่ะว่าไงได้ได้คำตอบยังไงบ้างไหม
อาจจะเป็นเรือนก็ได้เนอะบอลเนอะเพราะว่าไม่อาจจะไม่ใช่โกดเพราะโกดไม่อยากน่าจะไม่อยากเล่น
อืมผมก็ว่างั้นแหละ
โอ้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบเดือนหรือเปล่าอ่ะแต่ตาตั้ม
งั้น แจ้งแจ้งเรือนดีกว่าครับพี่อ้วน
ตาตั้มไปไล่ยิงใครไปไล่แทงใครไว้อ่ะ
แล้วสรุปคนในแก๊งหรือไม่ใช่คนในแก๊งครับ
บอกว่ามันจะแจ้งไม่ได้หรอนะตาตั้มคิดดี
มันก็เป็นคนในแก๊งหลุยไงยากอะไรอ่ะ
ๆใช่หรอแป๊บนึงขอดูรูปให้ชัดดีแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอ้ตั้มมีดมีดในรูปเป็น
ขอดูหัวก่อน
เอ็ม ไนน์ หรือ dagger น่าจะ เอ็ม ไนน์ ป่ะในรูป
ผม เอ็ม ไนน์ ครับเอ้ยนี่ครับ มัน เอ็ม ไนน์ หรือ Dagger วะน่าจะ เอ็ม ไนน์ ครับผมว่า เอ็ม ไนน์
ไอรีไวปะ อ๋อไอรีไวใช่ครับพี่อ้วนพวกผมไปแทงครับ
นั่นไงเห็นไหมล่ะบอกแล้วหลุด
อืม
ก็ง่ายนิดเดียวนี่
ไม่เช็ค
โอเคเอากี่ไฟครับ
ห้าไฟห้า เอ็ม ครับห้าไฟสิบ เอ็ม ก็ได้ครับยี่สิบ เอ็ม ก็ได้ครับ
เอาห้าไฟ ห้าเอ็มครับ
ครับผม
ห้าไฟห้า เอ็ม เอาวันไหนครับ
เอาวันเนี้ยครับหลังรีเลยครับพี่
สักครู่นะ
เอ่อสามชั่วโมงหลังจากนี้เลยครับ ตกลงกันเวลาไม่ได้
อือฮึ ตั้มตกลงเวลาไม่ได้มันจะเป็นพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้เริ่มที่กี่โมงครับพี่วัน
สองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งตามกฎสภา
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับพี่ได้
ต่อให้เพราะถ้าสามชั่วโมงหลังจากนี้มันจะเป็นมันเลยเที่ยงคืนไปแล้วอ่ะมันไม่ได้บังคับไฟอยู่ดีซึ่งปกติอยู่แล้วมันปัด
พี่พี่วันไม่มีแบบว่านี่แล้วเหรอครับเพราะว่าบังคับเล่นเหมือนตอนที่สเต็ปโหดอะครับเพราะว่าที่สิ่งที่หลุยทำหรืออะไรอะผมว่าหลายๆอย่างมันก็เนี่ยครับไม่ไม่เล่นเหรอ
ตามกฎสภาเลยครับ หลังเที่ยงคืนไม่นับไฟครับ ตามกฎสภาที่สภาเขียนมาตั้งแต่เมืองเปิดเลยครับพี่ตั้ม เราจะมา อะไรเนี่ย
ห้าไฟห้าเอ็มพรุ่งนี้วันที่แปดนะครับ สองทุ่มครึ่ง ได้เท่านี้ตั้ม
โอเคครับ ได้ได้ครับได้ครับ
โอเค ขอเบอร์ฝั่งละคนครับ
ไดมอนด์เฮดหกหกศูนย์เก้าเก้าครับ
เก้า เก้าสามตัวแล้วก็ศูนย์ครับของโกส
อ่ะ อ่า Diamond Head หกศูนย์เก้าเก้าโกดเก้าเก้าเก้าศูนย์ โอเคสภาจดทันไหมใครเป็นคนจดวะโอเค
ทันพี่ ทันทัน
รายชื่อปืนนะครับเดี๋ยวสภาจะทักไปเบอร์ที่ท่านให้มาแล้วส่งรายชื่อปืนโดยการก๊อปจากในชีตแก๊งแล้วส่งกลับมาทางข้อความที่สภาทักไปนะครับ ระหว่างนี้ห้ามมีการแซะด่าหรือขับรถชนใดๆทั้งสิ้นถ้ามีสภาขออนุญาตปรับทุกกรณีนะครับ
พรุ่งนี้ผมส่งได้กี่โมงครับเผื่อผมแบบ late เลย
รายชื่อปืนส่งได้ก่อนเริ่มครับก่อนเริ่ม
อ๋อโอเคครับ
ยังไงก็ก่อนเริ่ม
พรุ่งนี้ไฟกันประมาณสองทุ่มครึ่งครับมัน cooldown เท่าไหร่ครับ ยี่สิบนาทีป่ะครับ หรือว่าอะไร
เท่าไหร่นะไอสภา
ไฟแรกครึ่งชั่วโมงครับ
ไฟแรกครึ่งชั่วโมงครับ
ถ้าประกาศเริ่มสองทุ่มครึ่งก็ต้องบังคับไฟก่อนสามทุ่ม
อ๋อ โอเคครับโอเคครับได้ครับได้ได้ได้
พี่วันครับแล้วถ้าไม่มาไฟนี่โดนโดนปรับเท่าไหร่ครับ
โอเคนะ โดนเท่าไหร่นะสภาถ้าไม่มาไฟ
เหมือนจะโดนตัดสกอร์นะครับเพราะเคยโดนนะ
สักครู่สักครู่
เออ
ห้าแสนถ้าไม่มาไฟพี่
ห้าแสนในกรณียังไงบ้างครับ
คือด้วยความว่าช่วงเวลาห้าโมงถึง สี่ทุ่มครึ่งบังคับไฟซึ่งถ้าไม่มาจะถูกปรับไฟละห้าแสนถ้าซ้ำซากก็อาจจะถูกปรับแพ้
ตีไฟหนึ่งนี่กี่นาทีอะครับ
ตีไฟหนึ่งกี่นาทีคือไงวะไม่มันจะมีไฟแรกมัน
หมายถึงว่าก็
cooldown สามสิบนาทีอยู่แล้วซึ่งประกาศสองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งอ่าไม่เกินสามทุ่มเขาต้องมาไฟส่วนไฟต่อไปมันจะไฟละกี่นาทีรัฐสภาสิบป่ะ
อ๋อจบจบตรงนั้น โอเคครับ
มี cooldown หมอสิบครับ แล้วก็แล้วก็มีบวกเพิ่มสภาอีกสิบเป็นยี่สิบครับ
อ่า อ่าไฟไฟต่อต่อไปคือยี่สิบแต่ไฟแรกจะเป็นสามสิบ
โอเคครับเข้าใจแล้วครับก็คือไฟแรก
โอเค เข้าใจ
สามสิบแล้วก็ที่เหลือก็ยี่สิบโอเคครับ
ถูกต้องถูกต้องไหมครับแก๊ปที่
ถูกต้องครับ
โอเคโอเคตามนี้เลยครับ
ถูกต้อง
ถูกปรับไฟละห้าแสนถ้าซ้ำซากถูกปรับแพ้นะครับ
โอเคครับ
อ่า
รับทราบครับ
ระหว่างนี้บัฟแซะขับรถชนแรงสิ้นผมไม่ใช้ overlay นะครับ นะครับผมขอใช้ overlay เลยนะครับ
รับ
คู่คุณ
ได้ครับ
ทราบครับ
ห้ามนะครับให้แยกก็คือแยกนะครับเจอกันพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งคือเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
โอเคครับพี่วัน นะครับ
นะครับ แยกย้ายได้ครับ
ขอบคุณครับ
เรื่องเล็กน้อยปล่อยผ่านมันก็ได้แยกย้ายเถอะ นะครับ
คิดกิ้ว
รวมแลนไหมพี่ตั้ม
น้ำมันจะหมด
เหลือแปดคนแล้วนะน้อง
ก็ยื้อได้ประมาณกี่ไฟนะพี่ตั้ม
เดี๋ยวค่อยคุยกันชิวๆชิวๆอย่าไปคิดเยอะ
ไฟสองไฟอะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้เวลาตรงนั้นนี่ถูกปะล่ะ โดนเก้าได้มีเหตุผลของมันอยู่แล้ว